ใช่เหรอ
ดวงของหยินอยู่วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริง เจ๊เจ๊เขาหลอกเอาตังค์ดูหน้าเจ๊เขาดิหน้า
ไพ่ใบนี้มัก
ได้
เจ๊เขา
หมาย
ไหม
น่ากลัวมากอะ
ถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เป็นการจบสถานะบางอย่างไปสู่สถานะใหม่
ได้อ่านให้ฟังหน่อย
อ่าไพ่ใบนี้มักหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์
แน่นอนว่าเป็นความหมายที่ดี หรือไม่ดีก็ได้ครับ
เป็นการจบสถานะบางอย่าง
เช่น จากที่คุยคุยไม่ชัดเจน
ไปสู่สถานะใหม่
กูได้บ่อยเลยไปนั่นอ่ะ
กันก็ชัดเจนขึ้นมา จากที่เป็นแฟนกันก็อาจหมายถึงการหมดความรักต่อกันก็ได้
แน่นอนว่าเป็นความหมายที่ดี หรือไม่ดีก็ได้ครับเช่น จากที่คุยคุยไม่ชัดเจน
เอ้ยทำไมได้ไพ่เดียวกันเลยอะ
ก็ชัดเจนขึ้นมาเอ้า
เอ้าได้ไพ่เดียวกันเลยฮะโต
อ๋อดูผิดเอ้า เอาผมไปดูของพี่เอาโทษดีพี่
ก็บอกแล้วมันหลอกกินตังค์เจ๊เขาหลอกกินตังค์
เงียบเลย เงียบเลย
ได้ได้ไพ่เดียวกันเลยอะ
อ๋อ
มันมันหมายความว่าไงวะหมายความว่า แต่ไพ่มันชื่อว่าเดทอะ
อ๋อผมผม
แต่ว่ามันไม่ดีอะดิ
ไม่ดีพี่
เอ้า
ใช่มีแต่เรื่องความรัก
เอาถ้าไม่ดีก็ดูใหม่ดูดีดูจนกว่ามันจะดีอะ
ดูดูจนกว่ามันจะถูกใจ
ถูก
ถูกต้องถูก
เหรอ
ปรากฏไม่งออกไพ่เดิมทีทีเดียวห้าห้าทีติด
ต้อง ได้ The World
แต่ แต่มันจะออกโทนเดิม
ความหมายของไพ่ใบนี้คือความรักอันสมบูรณ์เรียกได้ว่าไม่มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดพวกคุณสองคนรักกันดี
พวกคนเหรอคนรักกันดีซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับความสัมพันธ์
<laughs>
เออ
เอ้ย แต่ยังไม่มีคนรักเลยนะ
อะไรอ่ะ
อะไรได้ใบเดียวกันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมันบังเอิญไปป่ะน้อง
นั่นแหละผมก็งง
ยินอาจจะชอบเด็กหรือเปล่ายินยินชอบเด็กเหรอ
พี่พี่หยินพี่หยินลองดู
<laughs> ไม่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หยินบาร์ค่ะตอนนี้
ลองลองดูใหม่
ลองได้ไหม
หยินบาร์ปิดไพ่บ่ได้พี่ฮัน
กด
หล่อน
อ๋อ
ออกไม่ได้เหรอ
ปิดไพ่บ่ได้ ว่าเป็นอย่างคอยเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟมัน
หนู หนูโตแล้วลูก
ปล่อย
ก็จะรีแล้วว่าเป็นอย่าง
หนูไม่ต้องขึ้นมา
พี่จักรยานใครอะจักรยานใครผมยืมแป๊บนะ
คอย
เออเอาไปเลย
ลองลองถามจักรยานสิ ลองถามจักรยานสิว่าใครเป็นเจ้าของ
จักรยานมันพูดไม่ได้
พูดได้จักรยานคันนี้พูดได
ฮัลโหลสวัสดี้ครับพี่สวัสดีครับพี่
มันชื่ออะไรอะมันพูดได้ก็ต้องมีชื่อ
จักรยานเหรอ
แป๊บนึง
มันชื่ออะไร
ผมชื่ออาตอมผมชื่ออาตอมครับ
จักรยานชื่อว่ากาตุย
อ้าว
ฮะ
ไม่น่ากันแล้ว
จักรยานชื่อว่ากาตุย
กระตุย
พี่พี่หยินลองดูใหม่ลองกดดูใหม่เผื่อมันหาย
ใช่ พี่กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยตอน
เจ๊
ใช่เหรอ
นี้น้องเอ้ยทำไงดีอะลอง
ผมก็โดนมี่เมื่อวานน่ะกด
เฮ้ยได้ละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนดูอีกใบดิดูอีกใบดิ
อ๋อ มาผมดูด้วย
เราเราจะได้ไพ่เดียวกันอีกไหมเนี่ยฮาโต
นั่นแหละผมก็งง
ดวงเป็นไงบ้างครับหมอ
ชื่อ
อุ้ย เอาได้ใบเดิม
ความหมายของไพ่นี้คือความรักอันสมบูรณ์ เฮ้ย
ความรัก
เอาบักอีกแล้ว
มันลงได้ไหมน่ะ
แสดงว่าแม่นจริงได้ใบเดิม
ดู ความรักอะไรยังไม่มีความรักเลยมันบอกความลงความรักอะไรวะเนี่ย
ใช่เหรอ เอาอีกที
ไป
เนี่ยน้องบอกก็น้องนุ่งไม่ได้
เออ กด N E X C ออกไหม
อุ้ยได้ละ มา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  อันนี้ใบตัดสินนะหมอหมอเอาดีๆนะ
ไปอีกทีนึง สามสองหนึ่งบุ้ม
ถ้าไม่ดีนี่เผานะเผาตู้นะ
ไป
The Devil โดยไพ่ใบนี้
โดยไพ่ปกตินี้
ถ้าแปล
ถ้าแปลในหลายๆที่จะแปลถึงการมีชู้การรักสามเศร้าการนอกใจเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
ทำไมไม่ดีเลยอ่ะของผมเนี่ย
เฮ้ย การผิดศีลการโกหกหลอกลวง อันที่จริงที่แปลอย่างนี้เพราะไพ่มีความหมายถึงการหลงมัวเมา
อืม
ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะไปหลงคนอื่น ซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปได้ว่าเขามีสิ่งที่เขาหลงไหลมากกว่าคุณ
โอ้ย
<laughs> เช่นงานกีฬาเกมก็เป็นได้โอ้โห
เช่นงานกีฬา
ไม่แม่น
ฮะ
ไม่แม่น
อันนี้ไม่ดีเลย
ไม่แม่น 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 ก่อนหน้านี้แม่น
บอกแล้วไม่แม่น
ผมดูบ้างผมผม
ก่อนก่อนหน้านี้แม่น
กระทืบเลยพี่ กระทืบเจเลย
ผมดูบ้างผมดูบ้างผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดอะมูน
อุ้ยขอโทษครับ
ผิดผิดคนผิดคนพี่ผิดคน
ไพ่ใบนี้ในเชิงความรัก
ก่อนก่อนหน้านี้แม่น อันนี้ไม่แม่นละ ไม่แม่น ไม่แม่น ไม่แม่นไม่แม่น
ค่อนข้างเป็นไพ่ที่อ่อนไหวจริงๆ มันมีบางอย่างที่ผุดเปิดเผยขึ้นมาในความสัมพันธ์ เช่น เราไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่ทำให้เรารู้สึก
พี่รถใครอ่ะคันนี้รถใครอ่ะ
ไม่มั่นคง ซึ่งจริงๆ
อ่ะ
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เนื่องจากไพ่เป็นเพียงแค่แสงสลัว
อ่ะ
บางทีเราแค่ได้รับข่าวบางอย่างแล้วก็มโนไปต่างๆนานา หรือแม้แต่บางอย่างที่เราเก็บไว้ในใจความรู้สึกที่เราเก็บไว้ในใจมันลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้เรากังวลก็เป็นได้ มึงเอากู เจ็บคอเลยเหรอวะ
<laughs> ทำไมไพ่ยาวจังอะฮาโต
ฮะ
ไพ่ยาวจังอะ
อะไรพี่
ดูดูจนกว่าจะแม่นเหรอน้อง
อืม
ดูวิชั่นมีคนรับยี่สิบเจ็ดอ่ะ
รู้แค่แบบว่าแม่งได้เงินอ่ะขายแม่งซะ
ยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่มีคนรับยี่สิบเจ็ด M อยู่พี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหยินน่าจะอยู่ถึงประมาณเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน
เดี๋ยวรอรอบหน้าไงรอบใหม่
รอบ
อืม
ถ้ามีนะ
หน้า
เก็บตังค์อ่ะเก็บตังค์ทำรถ
ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะเมื่อไหร่
<laughs> ประเทศจะมีอ่ะ พี่เปาเมื่อกี้หลุดใช่ไหมครับพี่ หลุดไหม
อืมส่งหน้าน่าจะใช่
ใช่ครับ
เออ
พี่เปาดีครับ
พี่ฮาลุงไลฟ์เดี๋ยวเนี่ยตอมอแล้วเจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้ใครเนี่ยมี
มินเนี่ยน